รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มา เจ้ากัน มาครับ เจวันที่สอง นี้เมนูหนึ่ง นี้เราเตรียม พริกหนูทุบกับหัวไชเท้าทุบ นะครับสับเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆ ผัดมะเขือยาว นะครับ วันนี้ วัตถุดิบเรามีแค่มะเขือยาวกับ ใบโหระพานะครับแล้วก็ เต้าเจี้ยว นะ วันนี้เราจะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวแล้วก็ ซอสเห็ดหอมนะครับ ซอสเห็ดหอมเจนะครับเซต ซอสเห็ดหอมเจนะครับ ซอสเข้มข้น นะครับนี้เราใช้ซอสเข้มข้นเห็ดหอมนะครับ สูตรเจ ทำเมนูง่ายๆนะครับวันนี้วันที่สองแล้ว ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับ เสร็จแล้ว วิธีทำของผมผมจะ ใช้หัวไชเท้านะครับ แทน กระเทียม นะครับ หัวไชเท้านี่เวลา ทอดออกมาแล้วจะหอมนะครับ หอมมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ จากนั้นเราจะทอดหัวไชเท้าคือ เหลือง นะครับ คือเหลืองหอมก่อนนะครับ พอทอดหัวไชเท้าหอมเหลืองนะครับ เริ่มเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วก็เอาแต่ ตามไปด้วยเต้าเจี้ยวก่อน ผัดเต้าเจี้ยวนะครับ เน้นกลิ่นนะฮะ เน้นกลิ่นหอม แล้วก็ตามไปด้วยมะเขือยาวเลย แล้วก็ใส่น้ำ ไปนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำแล้วเร่ง ไฟแรงไป แต่งกิน เพิ่มรสชาติ ใช้ซอสเห็ดหอมเข้มข้นนี่มันจะดีนะมีมีความหอมแล้วก็มีรสชาติหวานนะครับ สำหรับของอ้วนเชียงที่ผมใช้อยู่จะมีความหวานครับไม่ต้องปรุงรสไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ ช่วงกินเจเว้นน้ำตาลได้ก็จะดีนะครับไม่ต้องตัดน้ำตาลแทนผงชูรสเนาะ แล้วก็ใส่ความนัวไปนิดหน่อยความแซ่บ ใส่พริกขี้หนูไปนะครับ นี่ก็ผัด ตามชอบเลยครับ ชอบเปื่อยชอบ มะเขือ นิ่ม สุกระดับไหนก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมก็จะเอาแค่พอสุกนะครับแต่เริ่มเละเกินไปนะครับ เอาเพียงเอาแค่เขียวอ่อนๆเนี่ย เริ่มหายไปนะครับ เสร็จแล้ว ปิดแก๊ส ตามด้วยโหระพาเลยครับ เราก็จะได้เมนู ที่สองของช่วงเทศกาลกินเจของเรานะเมนูง่ายๆนะครับ เราก็ สามารถตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ใช้เมนูของเราสำหรับ ช่วงเทศกาลกินเจนะครับ ตักใบโหระพาลงไป ง่ายๆนะครับเมนูง่ายๆนะครับ นะครับมาอิ่ม บุญไปด้วยกันนะครับอิ่มท้องอิ่มบุญนะครับอาหารเจไม่จำเจนะ โอเคนะครับ ติดตามเมนูใหม่นะครับติดติดตามอ่าเมนู ต่อไปนะครับ จะทำให้วันละเมนูนะครับ กันครบเลย เจอกันใหม่ครับเมนูต่อไป